ว้าวเสียงดังฟังชัดมึงอย่าเสลอทำเป็นลู่ดีหมอตัวแรกมาแล้วมาแล้วปลาหมอตัว โอ้ยมา มาดิ มาดิ ครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวมันกินเบ็ดเข้าไปเอ้ยโอ้ย โอ้ยชุบฟุบ หนึ่งแต้ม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 เออโดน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 ไฉไลโกร เดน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 ลามาเดนเบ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  อย่าเสลอเข้าใจผิด <laughs> ชีวิตมันไฉไลของเซียนเหล้าครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ผลิตรายการถือศีลห้าไม่ครบไม่เหมาะกับคนโลกสวย มีภาพเนื้อหาอันตรายต่อสายตาการดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แยงก็เปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อก่อนมันมีผักขะแยงอะ ปลาเรา
<laughs>
ที่ลูกค้าเขาไม่ได้โทรไปบอกบางคนเขาบอกโทรไม่ทันไม่อะไร
กบทอด
อำเภอสั่ง โน่นนัดอีกทีเมษานั่นทีนี้ ใจ ต้องนั่น หมอนัด มาดูเรื่องไทรอยด์แล้วก็ยาก็บอก บางคนเขาให้กลับไปเลย เพราะว่าหมอคงกันเยอะ
ป่ะ ตกเบ็ด ตกเบ็ดปักเบ็ดเนี่ยครับ
ถ้ามาก็จะบอก ตรวจไทรอยด์
ชีวิตมันไฉไลของเซียนเหล้าครับ ไป ปักเบ็ด ตกเบ็ดกันครับ เฮ้ยแย่ ฟืบ โอ้ย ลำบากไปหมดครับโอ้ย ใส่เบ็ด โอ้ยตั้งกล้องก่อน อ๋อ โอ้ย คลิปนี้อยู่ คนเดียวอีกแล้วครับ โอ้ย เพื่อนฝูงไม่มี เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมากๆครับ โอ้ย เหลืออันหนึ่ง โอ้ยอันหนึ่ง ใส่ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า อึ๊บ โอ้ย ซื้อเบ็ดฝรั่งมาครับเดี๋ยว ไปลองดีกว่า ลองเบ็ดฝรั่งกัน แต่ ไปลองนี่ไปลองคนละสระกันนะครับ เป็นสระของน้าครับ น้าเขา ก็มีสระของเขา ผมเองก็มีสระของผมนะครับ ป่ะ ลองเบ็ดฝรั่งกันครับ เตียงตีนางตีนางตีนางนะครับมาครับมาลองเบ็ดฝรั่งกันนะครับ นี่มาอีกสระหนึ่งแล้ว จากประสบการณ์นะครับ ปลามันจะหากินอยู่ริมตลิ่งนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเดี๋ยว มาลุ้นกัน นิกเอ้ยมันหมานะนิก โอ้ย เห็นแล้วก็คิดถึงครับ คิดถึงน้องครับน้อง พันนี่แก ไม่กี่วันก่อนนี่ พันนิก ยังอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้พันนิกไปสวรรค์แล้วครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ คิดถึงครับคิดถึง ใจหายครับอยู่ดีๆก็มาจากกันไป อ๋อ หากินต่อดีกว่าครับ อ๋อ โอ้ย โอ้ใครมาเผาถ่านเนี่ย หน่อไม้หน่อไม้ โอ้ ดูหน่อ <coughs> มาดูหน่อไม้สักหน่อยครับ โอ้ ไม่มีเลย ว้าวเสียงดังฟังชัด แก้เหนื่อยสักหน่อยครับ ซี่ซอโซ่ ซอโซ่สระอีไม่เอกนะ ไม่ใช่ซี่ซอเสือ อย่าเสลอ อย่าเสลอทำเป็นรู้ดี ผมว่ากูแบบ ลามกอนาจาร อะไรมึงอย่าเสลอ ขอร้อง เปิดพจนานุกรมดู ซี่ซอเสือไม่โทกับซี่ซอโซ่ไม่เอก ไอ้เหี้ย พูดตรงๆในเหล้านะ มันมีกรด เป็นแก๊ส กินเข้าไปอ่ะมันมีแก๊สในกระเพาะนะครับ ต้องซี่ออกมามั่งซี่คายแก๊สอ่ะคายแก๊สอ่ะเข้าใจป่ะ มึงอย่าเสลอทำเป็นรู้ดี เหี้ย แม่ง บอกกูลามกมั่งอนาจารมั่งเหี้ยแม่ง ไม่ดูบริบทโดยรวมของกูเลย ไอ้นี่ ร้อนไอ้นี่หลอกกูวะ มาตั้งแต่ บ่ายโมงนี่บ่าย 3นี่ยังไม่ได้สักตัวเลย โอ้ ไม่ดีวะ ไอ้นิกหมานหมานน้อง <laughs> ให้นิกหมานสักหน่อยวะ โอ้หมานหมานหน่อยนิก <laughs> นี่ ปลาหมอตัวแรกมาแล้วมาแล้วปลาหมอตัวแรกมาแล้วโว้ยโดน <laughs> ปลาหมอตัวแรกมาแล้วครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน โดนกูแล้วโดน โดน โดน มาสิวะ โอ้ย มา มา โดน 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 โดนโดนโดนกูแล้วโดน โดน โอ้ย ขัดยากจังเลย โอ้ยมา มาสิวะ มา มา มาดิ มาดิ มา มาดิ มา นี่ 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 โอ้ยกล้องอยู่สูง นี่ครับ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 เดี๋ยวมันกลืนเบ็ดเข้าไป กลืนเบ็ดเข้าไปเดี๋ยวโอ้ย สายที่อะไรนักหนาวเนี่ย มา สักหนึ่งที เออ เอาแก๊สไปกรอกก่อน แก๊ส มะเร็งตับอ่อน ซี่ซอโซ่นะไม่ใช่ซี่สอเสือไม่โทนะ เฮีย จะอย่าเข้าใจผิดอย่าเสลอเข้าใจผิด <laughs> เอามะเร็งตับอ่อนออกจากตับก่อน มันเป็นแก๊สนะครับ อย่าเสลอเข้าใจผิด สรุปนะครับได้2ตัวครับ ได้ปลา หมอกับปลาช่อนนะครับอย่างละตัว ไปลุ้น บ่อที่บ้านครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็จะไปยามปลาครับ เพื่อนมา หารูหนู เอามาครับ มา ดูกัน โอ้ยอย่าลกลุงลังจังเลย โอ้ย มา โอ้ย โอ้ย หลังแรกมาดูกัน หลังแรก ลุ้นหน่อยลุ้นโอ้ยเหยื่อหายแล้ว โอ้ย โอ้ ไม่มีเลย นี่ หลังนี้มีลุ้น เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนโอ้ย โอ้ย อึบ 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 โอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ยชุบฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบนี่ นี่มึง โดนน้ำหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม โอ้ย หนึ่งแต้ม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 เออ จุกรูใช้ไล่ คันนี้คัน ตุนคันนี้ครับเอ้ยตึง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  เบ็ดตึง ตึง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 โอ้ไม่ได้ นี่เอ้ยนี่ตึงตึงตึง เบ็ดตึง ตึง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 โอ้ยตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องก่อน โอ้ย ตึง อ้าวโดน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 นี่ โดน นี่ ห้าแต้มครับเฮ้ยสี่กี่แต้มวะ สี่แต้มครับสี่แต้มวันนี้สี่แต้มได้ สี่แต้มครับชัวร์ ใช้ไร จุกรู จุกรู เดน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 ลามาเดนเบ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  เดนลามาเดนเบเบ แล้วนี่ก็คือ ชีวิตมันไฉไลของเซียนเหล้าครับ ไป เจอกันที่บ้านครับมันแม่ ทำอยู่ทำกินกันครับ จุกรูไฉไล
ใส่ไปเลยเนาะไม่ขาวแล้วไม่ขาวแล้วเนาะเลือดมัน
ไม่ขาวแล้ว
น้ำ จบ ใส่ไปแล้วพี่
ใส่แล้วแต่
ไปต้อง
เนาะ ช้อนนะช้อนแจกช้อน ไหน
เสียงขาดไหน
ของดิ
ไม่ลวกลิ้นว่ะ
ลวกนิดเหรอ
ลงมาแล้วอะ
จะจี
ถามต่อ
บอกแล้วมันราคามันอันนี้น่าจะน่าเสียดีนะ54ก่อนใช่ไหม
ชิมน้ำมาชิมน้ำมา
อืม
อืมอืม
เดี๋ยวดิอะไรเลงหรอก
อืม
โอเค
อืมเฮ้ย โอ้ยควันขึ้น อืม แทบจะ
เดินผ่านไปนี่ฮะ
เจิน ถึงใจอะเปรี้ยวอะ
เปรี้ยวเยอะ
ผมบอกแล้วว่าพี่บอกไม่เปรี้ยว
อืม เปรี้ยว
บอกให้ใส่น้ำปลาเพิ่มไงให้กินนะ
เปรี้ยวเปรี้ยวถึงใจเลย
เปรี้ยวถึงใจเยอะ
เราลอง อร่อย อร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงน้ำเนี่ย
อ่ะพี่หนูกินหน่อยนี่เป็นไง
โอ้ยนี่ไงนี่ไงที่โดนแค่ไง
อืม
เจ็ดสี่อ่ะ แล้วแต่ไม่ขาดเท่าไหร่
แรงต่อแล้ว แต่ผิด นี่อ่ะ
อืม
เป็นไง
พอแล้วครับ
รอรอรอ อืม
เฮ้ย
ให้ใส่ถ้วยไหมเดี๋ยวแมงจะลงหม้อนะอาจารย์เนาะ
แล้วพี่ตักให้แล้ว
ฮะ
ตักแล้ว
ไอ้ฝาคุ้มเนี่ยแม่ง
ตักแล้ว
อ๋อเดี๋ยวแมงมันจะลงพี่ เออ
ไอ้พวกนี้ออกตัว
ปิดเดิมพันยกห้าแล้ว
อืม
ปิดแล้วเนี่ยของผมนี่ปิดแล้ว แต่มันจะบอกว่าใครชนะชนะไม่ชนะนะ ผมบอกไม่เป็นไรไม่ใช่กรรมการแล้ว
มา
โอ้เจ็บอยู่
อ่า ขายแก๊ส ขายแก๊สตรงไหน เอาแรงตับอ่อนออกจากตับครับ <laughs> ออมกบตอง ลองออมกบบ้าง
แต่54ไม่เอาอะแต่จะหมื่นแล้ว54 ไม่เอา
เฮ้ยตองนี่ลองดิ อ๋อ
เป่าก่อนเป่าก่อนเดี๋ยวลวกลิ้นอีก
อ้าวโอ้ยเข้าปากไม่ได้ เอา
อือหือ
อืม
อือโอ้
กูมั่งดิ ลองมั่งดิ
สุดยอดจริงๆเลย
อืม
ไหนหนู เป็นไง
สอง
วุบ เป็นไงวะ
อืม
เป็นไง
สนุก
อืม สนุกคือ
<laughs> มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ
แต่53แต่ว่าลงแม่งน้อยหา 8
ใกล้ปีใหม่แล้วก็ เหมือนเดิม
มาได้ทุน
สังสรรค์เฮฮากับ ญาติพี่น้องครับ
เราลองกันซื้อเนาะแต่ห้ามั่นใจก็ต่อไปสิใช่ไหม
ได้ป่ามาก็ สู้กันกิน เหมือนเดิมครับยังมั่นคงในจริตมาทินเหมือนเดิมไหมโอ้ยพูดซ้ำๆก็อายปาก ชีวิตก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังสู้ชีวิตในรูปแบบท้องถิ่น เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสู้ๆนะครับ
แต่ห้าเล่นแดง